สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์ศึกเดือดแดนเร้นลับประจำ patch จันทราที่สี่กันแล้ว รอบนี้บอสสามตัวตามภาพเลยครับ บอกเลยว่ามาตึงมายากเหมือนเดิมเลย แล้วก็รอบนี้เนี่ยบอสทั้งสามตัวจะเน้นไปที่ mechanic ในการปลดโล่เป็นหลักด้วย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์ฮะเทคนิคการผ่านการสู้บอส mechanic ของบอสแต่ละตัว รวมไปถึงการเลือกใช้งานฮะ การจัดทีมตัวละครตัวไหนเนี่ย เราใช้งานตัวไหนจะสู้ได้ง่ายมากที่สุดเนาะ เช่นเคยเลยก่อนมาชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมมาเลยฮะ สำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะฮะ ผมพามาดูที่เงื่อนไขการเล่นและการฟาร์ม artifact ในโหมดนี้กันฮะ รอบนี้เหมือนเดิมเลย ครั้งที่แล้วเนี่ยใครที่เล่นถึงระดับไหนไว้ รอบนี้ฮะเราสามารถเข้ามาถึงแล้ว สามารถเล่นระดับได้เลยทันทีนะฮะ รวมไปถึงของรางวัลเนี่ยก็จะรับครบหมดเลยตามระดับสูงสุดที่เราเล่นได้เนาะ แล้วการ co-op กับเพื่อนเนี่ยยังคงเหมือนเดิมฮะ สามารถ co-op ให้เพื่อนแบกได้ทุกโหมด แต่ว่าของรางวัลเนี่ยจะได้แค่ถึงโหมดอันตรายเท่านั้น สูงกว่านั้นเนี่ยเล่น co-op เราจะไม่ได้ของรางวัลแล้วนะฮะ แล้วก็เรื่องการฟาร์ม artifact เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ทุกเซต แล้วก็ต้องฟาร์มตั้งแต่โหมดยากขึ้นไปนะฮะ ซึ่งตั้งแต่ยากขึ้นไปเนี่ย rate drop จะเท่ากันหมดเลย แล้วก็เลือกได้ครบทุกเซตเลยจากตรงนี้หรือว่าไปเลือกข้างในก็ได้ แล้วก็การฟาร์ม artifact เนี่ยทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบ พลังงาน เราจะได้แถม artifact มาหนึ่งเม็ดด้วย รวมไปถึงฮะถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ หนึ่งพันสองร้อย พลังงานเนี่ย เราจะได้ขนนกฟรีๆมาด้วยอยู่ที่หนึ่งชิ้นฮะ แต่ว่าระยะเวลาในการฟาร์มเนี่ยจะให้แค่สิบวันเท่านั้นก็อย่าลืมมาใช้เรซินมาฟาร์มกันด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาที่บอสทั้งหมดสามตัวในรอบนี้ และก็ mechanic แบบคร่าวๆแล้วกันฮะ บอสตัวแรกเลยจะเป็นบอสใหม่ที่เพิ่งเข้ามาของ patch นี้ด้วย บอสตัวนี้เนี่ยจะมีการเสกตัวของโล่แห่งความมืดขึ้นมา ซึ่งโล่เนี่ยมันจะมีต้านทานให้บอสค่อนข้างเยอะฮะ เราเนี่ยจำเป็นต้องเบรกโล่ให้ได้ เพราะถ้าเกิดเราเบรกโล่ได้เนี่ยบอสจะโดนลดต้านทานค่อนข้างเยอะ และเราเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากๆ รวมไปถึงฮะบอสจะโดน damage ตอนที่โล่แตกด้วย ก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ ก็เชียร์ว่าพยายามเบรกโล่ความมืดของบอสให้ได้ ซึ่งวิธีการเบรกฮะที่ดีสุดเร็วสุดเลย ก็คือการใช้ damage ปฏิกิริยาประกายจันทร์หรือพวกตัวละคร damage จันทราฮะอะไรก็ได้ได้หมดเลย เราจะเบรกโล่ได้ไวขึ้นแบบมากๆฮะสำหรับใครที่ไม่มี damage จันทรานะฮะก็ให้ใช้ damage กล้ามตัวละครอื่นๆเนี่ยในการอัด damage ใส่โล่หรือว่าจะตีลูกน้องก็ได้ เพราะบอสเนี่ยจะมีการเสกลูกน้องสี่ตัวด้วย การฆ่าลูกน้องฮะทำให้เลือดของโล่เนี่ยลดลงไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็ในส่วนถัดไปฮะบอสตัวที่สองจะเป็นฟาทุยที่มีการเปิดโล่ไฟฟ้าสามชั้นฮะบอสตัวนี้จะเป็นบอสตัวเก่าที่เคยเข้าศึกเดือดแล้ว mechanic ทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดเลย เราต้องเน้นฮะในการเบรกโล่สามชั้นให้ได้ โดยวิธีการง่ายสุดเลยฮะ ให้ใช้ตัวละคร damage ธาตุไฟฟ้า หรือว่าใช้ combo ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือชาร์จจันทราก็ได้เราจะเบรกโล่บอสได้ง่ายและก็ไวมากๆหรือใครที่มี damage กล้ามตัวละครอื่นๆเนี่ยที่มันแรงพอโล่ของบอสเนี่ยมันจะเป็นโล่สีขาวเนาะเราใช้ damage ในการเบรกฮะถ้าเราแรงพอเราจะสามารถเบรกโล่ได้แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ combo ชาร์จไฟฟ้าชาร์จจันทราเนี่ยบอสจะมีการ regen โล่ที่ไวมากๆทำให้ฮะมันจะ heal โล่เรื่อยๆเราอาจจะตีโล่ไม่เข้าเนาะแต่ใคร damage ถึงบอสตัวนี้เนี่ยก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากฮะเบรกโล่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเช่นเดิมเลยถัดไปตัวสุดท้ายจะเป็นบอสปูไฟฮะบอสปูไฟก็ยังคงเน้นเบรกเกราะเบรกโล่อีกแล้วบอสเนี่ยจะมีเกราะไฟอยู่ฮะแล้วก็มันจะมีการเสกตัวของลูกน้องขึ้นมาในสนามด้วยอยู่ที่สามตัวฮะแนะนำว่าให้ใช้ตัวละครธาตุน้ำในการเบรกโล่ลูกน้องเพราะว่าเราจะได้ damage ฮะที่ลูกน้องเนี่ยพุ่งใส่บอสทำ damage กับบอสด้วยโดย damage เนี่ยจะแรงตาม damage ที่เราเนี่ยโจมตีใส่ลูกน้องตอนเบรกเกราะเนาะแล้วก็บอสเนี่ยจะโดนเบรกเกราะไฟไปด้วยเรียกได้ว่าเราช่วยเบรกเกราะได้ช่วยเติม damage ได้ก็เชียร์ว่าหาตัวละครธาตุน้ำพยายามโจมตีลูกน้องโจมตีบอสได้พร้อมๆกันก็จะดีที่สุดฮะเหมือนเดิมถ้าเบรกโล่ได้ก็สู้ได้สบายๆแล้วภาพรวมเลย monster ทั้งสามตัวเนี่ยจะเน้นไปที่การเบรกเกราะของแต่ละรูปแบบทั้งหมดเลยฮะเดี๋ยวสู้ยังไงรายละเอียดเนี่ยผมจะไปลง detail อีกทีนึงในตอนสู้จริงแล้วกันเนาะคร่าวๆ mechanic ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะทีนี้ในส่วนต่อไปนะฮะก่อนจะไปชมเทคนิคการสู้บอสกันเราจะมาคุยถึงแนวทางการเลือกตัวละครหรือว่าการจัดทีมแต่ละบอสแต่ละห้องเนี่ยคร่าวๆกันฮะห้องบนเลยผมเชื่อว่าเราควรใช้ปฏิกิริยาประกายจันทร์ตัวไหนก็ได้จะเป็นตี้เนเฟอร์ก็ได้ตี้พีฟลินก็ได้หรือว่าตี้ตัวของเจ๊จือไปใครรอเปิดครึ่งหลังก็ได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งใช้แค่สองตัวฮะ Columbina คู่เอเนฟ่าอะไรแบบนี้เนี่ยผมมองว่าสามารถสู้ได้ผ่านได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เชื่อว่าใครที่มีตัวละครใหม่ Nod-Krai damage จันทราเนี่ยห้องบนจะสู้ได้ง่ายมากในส่วนของห้องกลางฮะผมเชื่อว่าใช้ทีมอะไรก็ได้ขอแค่เป็น combo ชาร์จไฟฟ้าหรือว่าชาร์จจันทราจะค่อนข้างง่ายฮะเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะแพ้ตัวละครธาตุไฟฟ้าด้วยเพราะว่ามันจะไม่ได้ต้านตัวธาตุไฟฟ้าฮะหรือใครที่มั่นใจตัวละครอื่นๆเนี่ยเล่นได้หมดเลย full team มาวิก้า full team สเกิร์ตก็ได้หรือใครที่มีตัวละครแรงๆผมมองว่าเราสู้ได้หมดเลยถ้าดีสุดฮะห้องนี้จะเป็นตี้ของพี่ฟลินจะผ่านได้ค่อนข้างง่ายฮะหรือใครที่มีอินิฟ้าตัวเดียวก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายเช่นเดียวกันฮะห้องสุดท้ายจะเป็นบอสปูไฟก็เชื่อว่าพยายามใช้ทีมตัวละครธาตุน้ำจะสู้ได้ค่อนข้างง่ายครับเพราะว่ามันจะเบรกโล่ค่อนข้างไวแล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ยเบรกโล่ไว เราทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะฮะ ก็เชียร์ว่าใครที่มีตัวของพี่นิว นิวฟูแบบนี้เนี่ย ก็คือสามารถใช้งานได้เลย จะสู้ได้ค่อนข้างง่ายฮะ จะเป็นตี้นิววิเลจแช่แข็งก็ได้ ตี้นิววิเลจชาร์จไฟฟ้า หรือว่ารวมตัว buff เนี่ย อันนี้คือสามารถใช้งานได้หมดเลยฮะ หรือใครไม่เล่นพี่นิวเนี่ย เล่นเป็นตัวของสเกิร์ต เป็นตี้แช่ฮะ สองน้ำสองน้ำแข็ง อันนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน พยายามเน้นตัวละครธาตุน้ำที่มี damage แรงๆ ผมว่าห้องนี้เนี่ยสามารถผ่านได้ไม่ยากแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่เทคนิคการสู้บอสแต่ละชั้นแต่ละห้องกัน เริ่มดูกันที่บอสตัวแรกห้องบนเนาะ บอสตัวนี้ฮะเมื่อเปิดมาถึงแล้วจะมีการสร้างโล่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดตัวเองฮะ ถือว่าโล่เนี่ยค่อนข้างหนาแบบหนามากๆเลยฮะ แต่ว่าจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราใช้ตี้พวก damage จันทราเนี่ย บอสฮะโล่จะมีการรับ damage เพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage เดิมด้วย ทำให้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น damage จันทราเนี่ยโล่จะโดนเบรกได้ง่ายมาก แล้วก็เบรกได้ค่อนข้างไวฮะ ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราใช้ damage จันทราโจมตีใส่โล่ครั้งแรกฮะ มันจะมีการช่วยฟื้นฟูพลังงานให้เราด้วย สามสิบหก หน่วยทั้งทีม ก็ถือว่าเยอะมากๆฮะ ทำให้เราสามารถ set up แล้วก็วน ulti ได้ง่ายๆ สบายๆเลยใน rotate แรกนะฮะ เฉพาะ damage จันทราเท่านั้นนะที่โดนโล่ครั้งแรกฮะ ถ้าเกิดว่าเราทำการเบรกโล่ของบอสได้แล้ว บอสจะโดน damage ฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดด้วย ก็ถือว่าช่วยเติม damage ได้ค่อนข้างเยอะฮะ ที่สำคัญบอสจะล้มเปิดจังหวะให้เราตีค่อนข้างนานสักพักเหมือนกันฮะ แล้วก็ต้านทานของบอสทั้งหมดเนี่ยจะลดลงไปเยอะมาก ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราจะทำ damage อัด damage ได้เยอะมากๆนั่นเองเนาะ และก็ในระหว่างที่บอสเปิดโล่เนี่ยบอสจะทำการเสกตัวของลูกน้องขึ้นมาด้วย ซึ่งลูกน้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปโจมตีหรือว่าไปฆ่าลูกน้องตายแล้วเนี่ยลูกน้องฮะจะมีการช่วยลดเกราะของบอสด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้เนี่ยผมเชียร์ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นตัวละคร damage จันทราเราเมินลูกน้องเลยฮะเราไปลุมตีอัดใส่บอสอย่างเดียวให้โล่แตกเลยจะไวกว่าฮะเพราะลูกน้องเนี่ยมันยืนห่างกันด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้ทีม damage จันทราและลองตีโล่บอสแล้วเนี่ย damage เราไม่ถึง damage เราไม่พอเนี่ยแนะนำว่าอาจจะลองตีลูกน้องสัก สองถึงสาม ตัว และพยายามฮะให้ damage เนี่ยมันโดนลูกน้องด้วยโดนบอสด้วย ลูกน้องเนี่ยช่วยเบรกโล่ได้ด้วย ก็มีโอกาสฮะช่วยในการเบรกโล่บอสได้ทันมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะแต่ใคร damage จันทราหรือ damage ถึงเนี่ยเราเมินลูกน้องไปเลยอัดใส่บอสอย่างเดียวไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เบรกโล่ได้ง่ายไวสุดเลยก็ใช้ฮะเป็นทีม damage จันทราอย่างเช่นฮะจะใช้เป็นทีมพี่ฟลินก็ได้อันนี้ก็ง่ายไปเลยหรือว่าจะใช้ฮะเป็นทีมเนเฟอร์อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันจะเป็นทีมของเจ๊จือไป ใครรอเปิดครึ่งหลังเนี่ยรอเอามาลง ทีมนี้ก็เล่นได้หมดเลย สาม ทีมหลักตี้จันทาของน็อตคลายเนี่ยสบายสบายฮะ หรือใครที่มีตัวของ Columbina จะใส่ Columbina มาเพื่อติดไป damage จันทาช่วยเบรกเกราะได้ไหมก็สามารถช่วยได้ ยิ่งใครเนี่ยมีตี้วิวแชร์ฮะเป็น Columbina บวกอินิฟ่าเนี่ยหาตัวละคร damage ตัว sub อีกสักตัว สอง ตัวเนี่ยมาใส่ทีมไม่ครบ ผมก็มองว่าสามารถสู้ได้แล้วก็ผ่านได้ไม่ได้ยากแล้วปลดโล่ได้สบายๆเนาะพอโล่เนี่ยมันรับ damage จันทรา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันโดน damage ที่เยอะมากฮะส่วนใครที่ใช้งานเป็นทีมอื่นๆเนี่ยผมมองว่าเราสามารถเลือกใช้งานได้หมดเลย เพียงแต่ว่าเราต้องมี damage ที่ค่อนข้างแรง damage ถึงฮะไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถฆ่าลูกน้องตายได้ หรือว่าเบรกโล่บอสทันได้ แล้วบอสเนี่ยมันจะอึดมากทำให้เราโจมตีแล้วไม่ทันเวลาเนาะก็เชียร์ว่าถ้าใครใช้ตี้อื่นนอกเหนือจากตี้น็อตคลายตี้จันทาเนี่ยแนะนำว่า damage ต้องถึง damage ต้องแรงฮะแล้วก็แนะนำว่าใครที่ตีเกราะเพียวๆแล้วไม่ตายเนี่ยแนะนำว่าหาตัวละครมารวบมาแพ็กมอนหรือว่าพยายามตีลูกน้องฮะให้ได้สักสองตัวสามตัวหรือแค่ตีสี่ตัวได้โล่ก็แล้วแต่เลยใช้ตี้มาวิก้าก็ได้ตี้สเกิร์ตก็ได้ตี้นิววิลเลจก็ได้ขอแค่ damage แรงๆแล้วก็เน้นฮะโฟกัสไปที่ตัวของลูกน้องตัวสองตัวแล้วก็ตีบอสหรือว่าตีให้โดนพร้อมๆกันไปเลยก็จะช่วยในการเบรกโล่ได้ถ้าเกิดว่าเบรกโล่ได้แล้วที่เหลือก็คือการยัด damage ฆ่าให้ตายให้เร็วที่สุดให้ทันเวลาเท่านี้คือครบจบแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะฮะมาดูที่บอสห้องกลางห้องที่สองบ้างจะเป็นบอสฟาทุยโล่ไฟฟ้าบอสตัวนี้ใครที่เคยสู้ในศึกเดือดรอบก่อนแล้วจะเหมือนเดิมเลยแบบเป๊ะๆเลือดก็เท่ากันด้วยฮะสำหรับตัวนี้บอสตัวนี้เนี่ยเปิดถึงแล้วจะมีการเปิดเกราะมันจะมีอยู่ที่สามชั้นสามโล่เลยฮะมันจะมี mechanic ฮะมันจะโดน damage ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าชาร์จจันทราแรงขึ้นด้วยก็เชื่อว่าใครใช้ปฏิกิริยาสองธาตุนี้เนี่ยจะสู้ได้ค่อนข้างง่ายรวมไปถึงฮะโล่เนี่ยมันจะมีต้านทานธาตุอื่นเพิ่มขึ้นมาพอสมควรด้วยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่ามันจะไม่ต้านทานธาตุไฟฟ้าเท่ากับว่าใครใช้ main ดี พี เอส ที่เป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ยเราจะตีโล่เข้าแรงกว่าธาตุอื่นด้วยก็สามารถเลือกใช้งานได้และก็ที่มันน่าปวดหัวเลยฮะโล่มันสามารถซ่อมแซมหรือว่า regen ได้เรื่อยๆทำให้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย damage ไม่แรงพอในการปลดโล่ได้โล่มันจะ heal เรื่อยๆเราตีโล่ไม่เข้าฮะแต่ว่าตรงนี้เราสามารถแก้ได้โดยการใช้ combo ชาร์จจันทราหรือว่าชาร์จไฟฟ้าก็ได้เมื่อโจมตีเข้าไปแล้วเนี่ยการ regen โล่มันจะช้าลงแบบมากๆเลยเราตีโล่แตกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นฮะแล้วก็เมื่อเราฮะสามารถเบรกโล่ได้ในแต่ละชั้นเนี่ยบอสจะสูญเสียเลือดไปด้วยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังงานให้กับฝั่งเราด้วยอันนี้ก็ช่วยเกณฑ์พลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นฮะเมื่อโล่เนี่ยมันแตกครบสามชั้นแล้วเนี่ยบอสจะโดนลดต้านทานทุกอย่างลงไปถ้าเกิดว่าเราปลดโล่ไม่ทันเมื่อไหร่ฮะ บอกเลยว่าหนักแน่นอน คือบอสเนี่ยมันใช้ท่าสายฟ้าคือผ่าเรายับเลยฮะ เรียกได้ว่าเราไม่ได้เล่นแน่นอน มันเอาเราตายฮะ เพราะฉะนั้นเชียร์ว่าจำเป็นฮะ ต้องปลดโล่ให้ได้จะดีที่สุดนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนวิธีการสู้บอสตัวนี้ฮะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้า และก็เล่นเป็น combo ชาร์จจันทราหรือว่าชาร์จไฟฟ้า จะสู้ได้ง่าย แล้วก็ปลดโล่ได้ค่อนข้างง่ายฮะ หรือว่าใครที่มั่นใจมีทีม damage ที่แรงเพียงพอ จะเอากล้ามอัด damage ใส่โล่ให้แตกเลยได้ไหม สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าโล่บอสเนี่ยจะเป็นโล่สีขาวใช้ damage ในการเบรกเป็นหลักฮะ ถ้า damage ถึง damage พอจะตัวไหนทีมไหนท่านไหนสามารถสู้ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะทีมที่ดีสุดง่ายสุดเลยจะเป็นทีมของพี่ฟลินอันนี้คือง่ายเลยฮะเพราะว่าเป็น damage จันทราด้วย แล้วก็พี่ฟลินเนี่ย damage ค่อนข้างแรงด้วยเป็น main ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าด้วยบอสเนี่ยจะแพ้แบบจัดๆเลยฮะโดน damage ที่แรงมากๆหรือใครที่ไม่ได้มีตัวของพี่ฟลินเนี่ยผมมองว่าแค่มีตัวของอีเนฟ่าใส่เข้าไปตัวเดียวห้องนี้เล่นเป็นชาร์จจันทราเนี่ยน่าจะผ่านกันได้ไม่ยากแล้วคือง่ายมากๆหรือใครที่มี Columbina บวกอีเนฟ่าไปด้วยอันนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยฮะหรือใครที่จะเล่นวิวแชร์ห้องนี้บอกได้ว่าวิวแชร์ห้องนี้แค่สองตัวนะฮะ Columbina บวกอีเนฟ่าซีสุด อาร์ หนึ่ง เนี่ยสามารถจบบอลได้ผ่านได้สบายๆเวลาเหลือๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีก็สามารถใช้งานห้องนี้ได้หรือใครที่ไม่ได้มีสามารถใช้งานฮะเป็นตัวละครอื่นๆอย่างเช่นเป็นทีมวาเลซ่าก็ได้เป็นทีมคอรินก็ได้หรือใช้เป็นนิววิเลจกับฟูริน่าและเล่นเป็น combo ชาร์จไฟฟ้าธรรมดา damage ถึงก็สามารถจบได้เบรกโล่ได้ไม่ได้ยากด้วยหรือว่าใครจะเน้นเล่นกล้ามฮะอย่างเช่นตี้ overload เป็นวาเลซ่า overload ก็ได้หรือตี้มาวิก้าตี้สเกิร์ตได้หมดเลยขอแค่ damage ถึง damage แรงเราสามารถปิดมอนได้จบบอลได้ห้องนี้ผมมองว่าผ่านได้ไม่ได้ยากแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่บอสห้องสุดท้ายห้องด้านล่างจะเจอเป็นบอสปูไฟเนาะบอสปูไฟเนี่ยเขาจะมีเกราะไฟที่หนามากหนากว่าตัวข้างนอกตามปกติเนี่ยค่อนข้างเยอะฮะและเกราะไฟจะมีต้านทานทุกธาตุด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าก็ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เบรกเกราะฮะยังไง damage เราตีไม่เข้าแน่นอนเนาะแล้วก็เมื่อเราถ้าทำการเบรกเกราะแล้วไปแล้วบอสเนี่ยจะมีการสูญเสียเลือดด้วยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าบอสเนี่ยโดนเบรกบอสจะล้มให้เราโจมตีอยู่สักพักหนึ่งไม่นานมากฮะถ้าเกิดว่าบอสลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะทำการเปิดโล่ไฟต่อทันทีเลยก็เรียกได้ว่าปวดหัวมากๆฮะเราต้องใช้ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำจะเบรกได้ไวสุดแล้วก็ใช้ตัวละครที่สามารถโจมตีได้ต่อเนื่องก็จะเบรกเกาะได้ค่อนข้างต่อเนื่องเนาะสำหรับในส่วนห้องนี้ครับบอสเนี่ยจะมีการเรียกตัวของลูกน้องขึ้นมาในสนามด้วยซึ่งจะเรียกแบบเรื่อยๆเลยต่อเนื่องเลยฮะแต่ว่าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ได้อยู่ที่สามตัวเนาะซึ่งลูกน้องเนี่ยจะมีเกราะไฟเหมือนกันเลยสามารถปลดเกราะไฟที่ตัวของลูกน้องได้ เมื่อเราเนี่ยปลดเกราะไฟที่ตัวของลูกน้องแล้วนะฮะ ลูกน้องเนี่ยจะโจมตีใส่ตัวบอส ซึ่งก็จะมีการลดเลือดบอสด้วย แล้วก็ลดเกราะไฟของตัวบอสด้วย ซึ่งช่วยได้ค่อนข้างดีฮะ เพราะลูกน้องเนี่ยเขาเสกออกมาเรื่อยๆ ซึ่งการลดเลือดของบอสเนี่ยจะลดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบอสนะฮะ ซึ่งวิธีการหรือว่าการคิด damage เนี่ยจะคิดจาก damage ที่ระหว่างที่เราทำ damage ฮะก่อนที่ลูกน้องมันจะโดนปลดโล่ ก็คือเน้นอัด damage ใส่ตัวลูกน้องปลดโล่ลูกน้อง และลูกน้องเนี่ยจะไปช่วยปลดโล่บอสลดเลือดบอสเองก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งในส่วนเทคนิคและก็วิธีการสู้บอสห้องนี้ง่ายๆเลยฮะ ให้ใช้เป็นตัวละครธาตุน้ำที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องทำ damage ได้แรง โดยเฉพาะ damage เอ โอ อี วงกว้างเนี่ยจะเหมาะกับห้องนี้มาก แล้วก็พยายามฮะโจมตีลูกน้องกับโจมตีบอสเนี่ยไปพร้อมๆกันจะได้ damage ที่เยอะมาก โดยเฉพาะการเน้นโจมตีลูกน้องเยอะๆฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราโจมตีใส่ลูกน้องเยอะ เราจะเบรกเกราะบอสได้ค่อนข้างไว แล้วก็ได้เติม damage ใส่ตัวบอสด้วย พอโล่บอสแตกเนี่ย เราก็ไปโจมตีบอสตอนที่มันล้ม พอมันลุกขึ้นมา ก็เน้นที่โจมตีลูกน้อง เพราะว่าจะได้ปลดโล่ด้วย แล้วก็ได้เอา damage เสริมด้วย แบบนี้เนี่ยจะคุ้มค่ามากที่สุดฮะ ก็เชียร์ว่าทีมที่เล่นง่าย และก็เหมาะมาก จะเป็นทีมของพี่นิว หรือว่านิววิลเลจฮะ อันนี้คือได้หมดเลย จะเป็นนิว full team นิวบวกฟูรีน่า ชาร์จไฟฟ้า ชาร์จจันทรา หรือนิวแช่แข็งผมมองว่าสามารถเล่นแล้วก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลย หรือใครที่ไม่ได้ใช้พี่นิวจริงๆ ใช้ตัวละครอื่นๆได้ไหมก็พอได้เหมือนกันฮะ อาจจะได้เป็นตี้สเกิร์ตแช่แข็ง มีสองน้ำช่วยกันเบรกช่วยกันทำ damage ฮะ ตอนบอสล้มก็หันไปตีบอสอัด damage ใส่บอสประมาณนี้ ผมก็มองว่าใครที่มีตี้แช่ตี้สเกิร์ตก็สามารถเล่นแล้วก็ใช้งานได้ ส่วนใครที่ไม่ได้มีนอกเหนือจากนี้เนี่ยเชียร์ว่าพยายามใช้ตัวละครธาตุน้ำที่มี damage ฮะ แล้วก็พยายามโจมตีใส่ลูกน้อง โจมตีใส่บอส คิดว่าน่าจะพอช่วยได้ แล้วก็เอา damage อื่นๆเนี่ยอัดเข้าไป หรือว่า damage อื่นๆเนี่ยเสริมเข้าไปกับตัวของบอสตอนที่บอสล้มก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เชียร์ว่าให้ใช้ตัวของพี่นิวเวเดตหรือว่าตัวละครที่เป็นธาตุน้ำ damage แรงๆ ก็จะผ่านได้ไม่ยากแล้วนะฮะ สรุปภาพรวมเลยฮะสำหรับ monster ทั้ง สาม ตัวในรอบนี้ถ้าเกิดถามว่ายากไหม ตอบเลยว่ายากมากๆฮะ เพราะรอบนี้เนี่ยเราต้องเน้น mechanic ในการปลดโล่ สาม ห้อง สาม ตัวเลย ใครที่มี mechanic ตรงกับโล่อันไหนเนี่ยเราจะง่ายที่ห้องนั้น ถ้าเราไม่มีห้องไหนห้องนั้นจะกลายเป็นหนังชีวิตและก็ยากทันทีเลย ถ้าถามผมว่าห้องไหนยากสุดฮะ ผมให้ห้องนี้เลยยากสุด เพราะว่าระยะเวลาในการตีโล่ค่อนข้างน้อย แล้วก็ต้องใช้ไป damage จันทราด้วย ใครไม่ได้ใช้ damage จันทราเนี่ยบอกเลยว่าเราตีโล่ทันยากมากๆครับที่สำคัญเลือดมันเยอะกว่าใครเพื่อนเขาด้วยในห้องบนฮะ มันอึดมากแล้วก็เลือดเยอะมากๆด้วย ก็คิดว่าห้องบนเนี่ยน่าจะยากสุด ห้องอื่นเนี่ยยังพอหาทีมอื่น หาวิธีอื่นเนี่ยพอจัดการได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของรอบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปสุดท้ายนะครับผมพามาที่ของรางวัลกันบ้าง ของรางวัลก็เหมือนเดิมเลย ได้เป็น Primogem สี่ร้อยห้าสิบ gem ใครที่จะเอาแค่ gem เนี่ยเราเล่นแค่ระดับยากก็คือได้ gem ครบแล้ว ที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนของขนนก แล้วก็อาวุธ skin skin ก็เหมือนเดิมเลยฮะ ไม่ได้เป็นรูปลักษณ์ใหม่เลย เป็นรูปลักษณ์แบบเก่าฮะ เป็นเรื่องแสงกับไม่มีแสง ที่ระดับสิ้นหวังก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะฮะ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับการไกด์ศึกเดือดแดนเร้นลับทั้งหมดเลยในคลิปนี้ประจำ patch จันทราที่สี่แล้วเรียกว่ารอบนี้บอกเลยว่ายากมากเพราะ monster เนี่ยเน้น mechanic ไปที่การปลดโล่ทั้งสามตัวเลย มันจะปวดหัวมากสำหรับใครที่ไม่ได้มีตัวละครตรง mechanic ในการปลดโล่ในห้องนั้นฮะบอกเลยว่าหนังชีวิตแน่นอนฮะคร่าวๆเป็นประมาณนี้เพื่อง่ายๆในส่วนของศึกเดือดรอบนี้ยากหรือเปล่าติดห้องไหนกันหรือว่าแต่ละห้องห้องไหนเนี่ยมีเทคนิคมีทีมอะไรในการผ่านดีๆก็ลองมาแชร์มาแนะนำกันได้ทางด้านล่างคลิปนี้นะฮะสุดท้ายเช่นเคยขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครจะไปเติมตัวของ Columbina หรือว่ารอตู้กาชาครึ่งหลังก็ไปจัดไปเติมกันได้ผ่านทางร้าน Easy Card นะฮะแล้วก็เช่นเคยใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย